สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพทุกท่านครับ อีกเรื่องหนึ่งครับที่รายการสองยามจะนำมาเสนอในวันนี้จากอมตะพระอริยสงฆ์ โดยองค์อาจราชพฤกษ์ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปั๋งจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนที่มารดาของท่านจะเสียชีวิต ได้สั่งเสียว่าให้ท่านมาบวชแล้วอยู่ในผ้าเหลืองตลอดชีวิต เมื่อมารดาถึงแก่กรรมลง ท่านก็บวชตามความประสงค์ของมารดาและใช้ชีวิตอยู่ในผ้าเหลืองจนตลอดอายุไขตามที่มารดาได้สั่งเสียเอาไว้ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ เดิมชื่อยาน รามสิริ เกิดวันที่สิบหกมกราคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสามสิบ ตรงกับวันจันทร์ขึ้นสามค่ำปีกุลณบ้านนาโปง บ้างก็ว่าบ้านหนองบอน ตำบลหนองในตำบลนาโปงในปัจจุบันอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย ท่านเกิดในตระกูลช่างตีเหล็ก มีบิดาชื่อนายใสหรือสาย มารดาชื่อนางแก้วรามสิริ มีพี่น้องสองคน ท่านเป็นบุตรคนสุดท้อง โดยคนโตเป็นผู้หญิง ในขณะที่หลวงปู่แหวนอายุได้ประมาณห้าขวบ ก่อนที่มารดาจะเสียชีวิตได้เรียกท่านไปสั่งเสียว่า ลูกเอ๋ย แม่ยินดีต่อลูก สมบัติใดๆในโลกนี้จะเป็นกี่ล้านกี่โกฏก็ตาม แม่ก็ไม่ยินดี แต่แม่จะยินดีมากถ้าลูกจะบวชให้แม่จนตายในผ้าเหลือง ไม่ต้องสึกออกมามีเมียนะลูกนะ ท่านจดจำคำสั่งเสียของมารดาในครั้งนั้นเป็นแม่นมั่น เมื่อมารดาถึงแก่กรรมลง ท่านได้ไปอยู่ในความดูแลของตากับยาย ต่อมายายของหลวงปู่แหวนได้ฝันว่าเห็นหลานชายไปนอนอยู่ในดงขมิ้น จนเนื้อตัวเหลืองอารามมีความสง่างามมาก จึงได้ขอร้องให้ท่านบวชเช่นเดียวกัน ท่านรีบรับปาก เพราะจะได้ทำตามความตั้งใจของมารดา ตากับยายจึงจัดการบวชให้ท่านพร้อมกับหลานของยายอีกคนหนึ่งซึ่งมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน มีศักดิ์เป็นน้าของท่าน โดยนำไปถวายตัวต่อพระอุปัชฌาย์ที่วัดโพชัย ฝ่ายมหานิกาย ในหมู่บ้านนาโปง เพื่อฝึกหัดขานาคเพื่อทำการบรรพชาเป็นสามเณรต่อไป ด้วยคำพูดของแม่ในครั้งนั้นเป็นเหมือนเสียงจากสวรรค์ที่คอยเตือนสติท่านอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีโอกาสท่านจึงรีบปฏิบัติตามทันทีเพื่อเป็นไปตามความประสงค์ของมารดา หลวงปู่แหวนบรรพชาเป็นสามเณรในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ในขณะที่ท่านมีอายุได้เก้าปี ที่วัดโพชัย บ้านนาโป่ง ตำบลนาโป่ง อำเภอเมือง จังหวัดเลย มีพระอาจารย์คำ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์อ้วน เจ้าอาวาสวัดโพชัย เป็นพระพี่เลี้ยง เมื่อบรรพชาเป็นสามเณรแล้วจึงเปลี่ยนชื่อใหม่จากยานเป็นแหวน จำพรรษาอยู่ที่วัดโพชัย พอเข้าพรรษาได้ประมาณสองเดือน ต่อมาสามเณรผู้มีศักดิ์เป็นน้าที่บวชพร้อมกัน เกิดอาพาธอย่างหนัก ถึงแก่มรณภาพไป ทำให้หลวงปู่แหวนเศร้าโศกเสียใจมาก ที่วัดโพชัยนั้นยังไม่มีการศึกษาเล่าเรียน เพราะขาดครูสอนหนังสือ ท่านจึงอยู่ตามสบาย คือสวดมนต์ไหว้พระบ้าง เล่นบ้าง ตามประสาเด็กไปวันๆบ้าง แต่ต่อมาท่านได้ถูกส่งไปเรียนรู้ แต่ต่อมาท่านได้ถูกส่งไปเรียนมูลกัจจายที่วัดสร้างก่อ อำเภอหัวสะพาน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งในสมัยนั้นจังหวัดอุบลราชธานีมีสำนักเรียนที่มีชื่อเสียง มีครูอาจารย์สอนกันเป็นหลักเป็นฐานหลายแห่ง เช่นสำนักบ้านไผ่ใหญ่ บ้านเข็งใหญ่ บ้านหนองหลัก บ้านสร้างกอ ทั่วภาคอีสาน ใครต้องการศึกษาหาความรู้ ต้องมุ่งหน้าไปเรียนมูลกัจจาย ตามสำนักดังกล่าว ผู้เรียนจบหลักสูตรได้ชื่อว่าเป็นปราชญ์เลยทีเดียว เพราะเป็นหลักสูตรที่เรียนยาก มีผู้เรียนจบกันน้อยมาก ภายหลังสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส เห็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ จึงทำการปรับปรุงหลักสูตรใหม่ เพื่อให้เล่าเรียนได้ง่ายขึ้น จนถึงในปัจจุบัน ส่วนการเรียนมูลกัจจายก็ค่อยๆถูกลืมเลือนไป ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนที่สำนักนี้หลายปี จนอายุครบบวช จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุฝ่ายมหานิกาย ณ วัดสร้างก่อนอก อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอุบลราชธานี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีพระอาจารย์แว่นเป็นพระอุปัชฌาย์ ในระยะที่เรียนหนังสืออยู่นั้น ท่านก็ต้องมีเรื่องว้าวุ่นใจ เพราะท่านอาจารย์อ้อน อาจารย์เอี่ยม ครูผู้สอนหนังสือของท่านเกิดอาพาธด้วยโรคนอนไม่หลับ ท่านจึงได้แนะนำให้ลาสิกขาบท เพื่อบางทีโรคอาจจะหายได้ หายแล้วอาจยังอาลัยในสมณเพศ ก็ให้กลับมาบวชใหม่อีก ท่านอาจารย์ทำตามก็ปรากฏว่าโรคหายดี แต่ต่อมาพระผู้เป็นอาจารย์สอนหนังสือคืออาจารย์ชม อาจารย์ชาลี และท่านอื่นๆ ก็ลาสิกขาไปมีครอบครัวกันหมด สำนักเรียนจึงต้องมีอันหยุดชะงักลง ในที่สุดท่านจึงเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าบรรดาครูอาจารย์ที่สึกออกไปล้วนเพราะอำนาจของกามทั้งสิ้น ยังคงลุ่มหลงอยู่ในวังวนแห่งกิเลสทำให้ไม่มีใครย้อนกลับมาบวชใหม่อีก จึงระลึกนึกถึงคำเตือนของแม่และยาย และเกิดความคิดขึ้นมาว่าการออกปฏิบัติเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้บวชอยู่ได้ตลอดชีวิต ดังเช่นครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ได้ออกไปปฏิบัติอยู่กันตามป่าเขาลำเนาไพร ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานขออุทิศชีวิตมอบแด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หลังจากตั้งจิตอธิษฐานแล้ว ท่านมีความรู้สึกปลอดโปร่งเบากายเบาใจขึ้นมามาก ต่อมาอีกสองสามวัน โยมอุปถากคนหนึ่งได้มาบอกว่า พระอาจารย์จวงวัดธาตุเทิง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีได้ไปกราบหลวงปู่มั่นเพิ่งกลับมา ท่านจึงได้ไปนมัสการพระอาจารย์จวงเพื่อขอทราบที่อยู่ของหลวงปู่มั่น ด้วยรู้สึกศรัทธาเป็นยิ่งนัก จากนั้นท่านก็ได้ออกธุดงค์มุ่งหน้าสู่สำนักของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตโดยทันที ท่านเดินทางผ่านม่วงสามสิบ คำเขื่อนแก้ว ยโสธร เลิงนกทา มุกดาหาร คำชะอี นาแก สกลนคร พันนานิคม สว่างดินแดน หนองหาน อุดรธานีและบ้านผือ ซึ่งนับเป็นการเดินทางไกลและยาวนานเป็นครั้งแรกของหลวงปู่แหวน แต่ด้วยความมุ่งมั่นของท่านทำให้ท่านเดินทางไปพบหลวงปู่มั่นที่ดงมะไฟ บ้านค้อจนสำเร็จ คำแรกที่หลวงปู่มั่นสั่งสอนแก่หลวงปู่แหวนก็คือ ต่อไปนี้ให้ภาวนา ความรู้ที่เรียนมาให้เอาใส่ตู้ไว้ก่อน และหลวงปู่มั่นก็เริ่มสอนตามแนวทางของท่าน หลวงปู่แหวนรู้สึกยินดีมากเพราะได้บรรลุสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้แล้ว หลังจากอยู่กับหลวงปู่มั่นได้สี่วัน พี่เขยและน้าเขยก็มาตามขอให้กลับไปเยี่ยมโยมพ่อที่ไม่ได้พบกันเลยเป็นเวลาร่วมสิบปี หลวงปู่แหวนจึงเข้าไปขอกราบลาหลวงปู่มั่น ซึ่งหลวงปู่มั่นได้เตือนว่า ไปแล้วให้รีบกลับมา อย่าอยู่นาน ประเดี๋ยวจะเสียท่าเขา ถูกเขามัดไว้แล้วจะดิ้นไม่หลุด หลังจากนั้นท่านได้กลับไปเยี่ยมบ้านในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งท่านเป็นที่นับถือศรัทธาของประชาชนในแถบบ้านเกิดมาก ต่างพากันหลั่งไหลกันมากราบไหว้อย่างไม่ขาดสาย จนทำให้หลวงปู่แหวนไม่มีเวลาพักผ่อนที่เพียงพอ ได้ล้มป่วยลง ต้องอยู่พักรักษาตัวร่วมเดือน ด้วยจิตที่ระลึกถึงคำสั่งของพระอาจารย์มั่นที่ว่า ไปแล้วให้รีบกลับมาอย่าอยู่นาน ประเดี๋ยวจะเสียท่าเขาถูกเขามัดไว้แล้วจะดิ้นไม่หลุด กับคำสั่งเสียของแม่ที่ว่า ลูกเอ๋ย แม่ยินดีต่อลูกสมบัติใดๆในโลกนี้จะเป็นกี่ล้านกี่โกฏก็ตามแม่ก็ไม่ยินดี แต่แม่จะยินดีมากถ้าลูกจะบวชให้แม่จนตายในผ้าเหลืองไม่ต้องสึกออกมามีเมียนะลูกนะ เมื่ออาการเริ่มทุเลาดีขึ้นแล้ว ทำให้ท่านรีบตัดสินใจเดินทางกลับไปอยู่รับการอบรมภาวนาต่อ แล้วจึงได้แยกไปหาที่วิเวกบำเพ็ญสมาธิภาวนาตามความเหมาะสมกับจิตของตน เมื่อถึงวันอุโบสถจึงได้เข้านมัสการถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการบำเพ็ญสมาธิภาวนาในระหว่างที่แยกออกไปปฏิบัติจากหลวงปู่มั่น เมื่อเป็นที่เข้าใจแล้วจึงกลับไปสู่ที่ปฏิบัติของตนเช่นเดิม โดยหลวงปู่มั่นได้สั่งสอนอีกว่า ให้ตั้งใจภาวนาอย่าได้ประมาท จงมีสติอยู่ทุกเมื่อ จงอย่าเห็นแก่การพักผ่อนหลับนอนให้มาก ในระยะแรกออกปฏิบัตินั้นท่านไม่ได้ร่วมทำสังฆกรรมฟังการสวดปาติโมกข์ เพราะในขณะนั้นยังไม่ได้ยัตติเป็นธรรมยุต พระมหานิกายที่ได้รับการอบรมจากท่านหลวงปู่มั่นครั้งนั้นมีหลายรูป เมื่ออยู่ไปนานๆได้เห็นความไม่สะดวกในการประกอบสังฆกรรมดังกล่าว จึงไปกราบขออนุญาตให้ยัตติเป็นธรรมยุต ซึ่งบางรูปก็ได้รับอนุญาตบางรูปก็ไม่ได้รับอนุญาต โดยหลวงปู่มั่นให้เหตุผลว่า ถ้าพากันมายัตติเป็นพระธรรมยุตเสียหมดแล้ว ฝ่ายมหานิกายจะไม่มีใครมาแนะนำในการปฏิบัติ มรรคผลนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับนิกายแต่ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแนะนำสั่งสอนไว้แล้ว ละในสิ่งที่ควรเว้นเจริญในสิ่งที่ควรเจริญนั่นแหละคือทางดำเนินไปสู่มรรคผลนิพพาน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ท่านได้เดินทางเข้ากรุงเทพ เพื่อพำนักและศึกษาธรรมะกับพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ณ วัดบรมนิวาสกรุงเทพ ซึ่งหลวงปู่มั่นยกย่องเสมอว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งทางการเทศน์และการปฏิบัติธรรม หลังจากที่ท่านได้รับฟังธรรมและเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธศาสนาในประเทศอินเดีย พม่าและเชียงตุงจากท่านเจ้าคุณพระอุบาลีแล้ว ก็ได้จาริกไปพม่าอินเดียตามรอยท่านเจ้าคุณโดยผ่านทางแม่ฮ่องสอนจังหวัดตาก ข้ามแม่น้ำเมยขึ้นฝั่งพม่า ต่อไปยังคลุกคลิกมะละแมงข้ามฟากไปถึงเมาะตะมะ พักที่ดอยศรีกุตระกับมามะละแมง แล้วโดยสารเรือไปเมืองกัลกัตตาประเทศอินเดีย ต่อรถไฟไปเมืองพาราณสี เที่ยวนมัสการปูชนียสถานที่สำคัญของพระพุทธเจ้าต่างๆแล้วจึงกลับฝั่งไทยโดยเส้นทางเดิม เดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ท่านได้จาริกไปยังเชียงตุงและเชียงรุ้งประเทศพม่า โดยไปทางด่านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ผ่านหมู่บ้านชาวเขา พักตามป่าเขา จาริกผ่านเชียงตุงไปทางเหนือที่เป็นถิ่นของจีนฮ่อ ซึ่งอยู่ตามเมืองแสนหวี ฝีฝ่า หนองแส บ้านเมืองตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง พอฝนตกชุกใกล้เข้าพรรษาท่านก็เดินทางกลับไทย ท่านได้ธุดงค์จาริกไปตามสถานที่ต่างๆทั้งในและนอกประเทศ ส่วนใหญ่จะพำนักอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีและอุดรธานี ในระหว่างนั้นท่านได้ตั้งใจจะเดินทางไปสิบสองปันนาและสิบสองจุไทย ไปวัดใต้หลวงพระบาง แล้วก็กลับพร้อมกับหลวงปู่ตื้ออาจละธัมโม ท่านเดินทางแบบค่ำไหนนอนนั่น จากอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยออกไป อำเภอด่านซ้าย ผ่านอำเภอน้ำปาด อำเภอนครไทย อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ ตัดไปอำเภอนาน้อย จังหวัดแพร่ อำเภอสูงเม่น อำเภอเด่นชัย ลำปาง แล้วต่อไปยังเชียงใหม่ไปดอยสุเทพ ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ท่านเจ้าคุณพระอุบาลีเห็นว่าหลวงปู่แหวนเป็นผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ มีวิริยะอุตสาหะ ไม่ท้อถอย มีความเพียรสม่ำเสมอ มีข้อวัดปฏิบัติดี อีกทั้งยังอยู่ด้วยกันจนคุ้นเคยกันมานาน เห็นสมควรจะได้ญัตติ หลวงปู่แหวนจึงตัดสินใจเป็นพระธรรมยุตที่พัทธสีมาวัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีท่านเจ้าคุณพระอุบาลีเป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระนภีสิเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ต่อมาหลวงปู่ตื้ออาจละธัมโม ซึ่งเคยเป็นสหธรรมิกร่วมธุดงค์กัน ก็ได้ญัตติเป็นธรรมยุตด้วยเหมือนกัน ในระหว่างที่จาริกแสวงหาวิเวกอยู่ทางเหนือนั้น ท่านได้พบกับหลวงปู่ขาว อนาลโย แล้วแยกย้ายกันไปจำพรรษาตามป่าเขา ท่านเคยได้แยกเดินทางไปทุ่งบวกข้าว จนถึงป่าเมี่ยงขุนปัง พอออกพรรษาหลวงปู่มั่น พระอาจารย์พร สุมมโนได้เดินทางมาสมทบที่ป่าเมี่ยงขุนปัง ขณะนั้นพระอาจารย์เทศเทศลังสี พระอาจารย์อ่อนญาณสิริเข้ามาร่วมสมทบด้วย เมื่อทุกท่านได้รับโอวาทจากหลวงปู่มั่นแล้วต่างก็แยกย้ายกันไป หลวงปู่แหวนพร้อมหลวงปู่ขาว พระอาจารย์พร ที่ไปดอนมโน หรือดอยน้ำมัว ส่วนหลวงปู่มั่นอยู่กุฏิชั่วคราวที่ชาวบ้านสร้างถวายที่ป่าเมี่ยงขุนปัง หลังจากที่หลวงปู่มั่นเดินทางกลับอีสานไปแล้ว หลวงปู่แหวนยังคงจาริกแสวงวิเวกบำเพ็ญธรรมอยู่ที่ป่าเมี่ยงแม่สาย หลวงปู่แหวนเล่าว่า อากาศทางภาคเหนือถูกแก่ธาตุขันธ์ดี ฉันอาหารได้มาก ไม่มีอาการอึดอัดง่วงซึม เวลาภาวนาจิตก็รวมลงสู่ฐานสมาธิได้เร็ว นับว่าเป็นสัปปายะ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ท่านเจ้าคุณพระอุบาลีประสบอุบัติเหตุในขณะขึ้นธรรมาสน์แสดงธรรมถึงกับขาหัก หลวงปู่แหวนปฏิบัติธรรมอยู่ที่เชียงใหม่ทราบข่าว จึงรีบเดินทางจากเชียงใหม่มากรุงเทพ ระหว่างทางได้แวะกราบเรียนให้หลวงปู่มั่นทราบที่อุตรดิตถ์ แล้วเดินทางโดยรถไฟถึงโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ แล้วลงเดินเลียบแม่น้ำเจ้าพระยามาจนถึงวัดคุ้งสำเภา พักที่นี่หนึ่งคืน แล้วลงเรือล่องมาถึงกรุงเทพ จนถึง แล้วคอยดูแลเฝ้าพยาบาลท่านเจ้าคุณอุบาลีด้วยความห่วงใย เมื่ออาการของเจ้าคุณพระอุบาลีทุเลาแล้ว จึงขอกราบลาไปจำพรรษาที่เชียงใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ท่านจำพรรษาที่วัดบ้านปง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เกิดอาพาธ แผลที่ขาอักเสบ วัดก็อยู่ห่างจากบ้านญาติโยม ท่านพระอาจารย์หนู สุจิตโต วัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ทราบข่าวจึงพาหมอมาทำการผ่าตัดโดยไม่ต้องฉีดยาชา การผ่าตัดครั้งนั้นกระทำได้สำเร็จ แล้วท่านพักรักษาตัวต่อมาจนกระทั่งหายดี อีกหลายปีต่อมาพระอาจารย์หนูเห็นว่าหลวงปู่แหวนแก่มากแล้วไม่มีผู้อุปถาก จึงได้ชักชวนญาติโยมไปนิมนต์ให้ท่านประจำพรรษาที่วัดดอยแม่ปัง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ในฐานะพระผู้เฒ่าผู้ทำหน้าที่ปฏิบัติธรรมอย่างเดียว ไม่ต้องทำภาระหน้าที่อื่นใด ซึ่งท่านได้ตั้งสัจจะเอาไว้ว่าท่านจะไม่รับนิมนต์ไม่ขึ้นรถไม่ลงเรือแม้อาพาธหนักขนาดไหนก็ตามจะไม่ยอมไปนอนโรงพยาบาล ถึงธาตุขันธ์จะทรงอยู่ต่อไปไม่ได้ก็ให้สิ้นไปในป่าอันเป็นที่อยู่ และท่านก็ได้ปฏิบัติตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้ เพราะนับจากนั้นเป็นต้นมาท่านก็ไม่เคยออกไปจำพรรษาที่อื่นอีกเลย วัดดอยแม่ปั๋งจึงเป็นสถานที่ซึ่งท่านจำพรรษามาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า จวบจนกระทั่งมรณภาพ หลวงปู่แหวนสุจิณโณได้แสดงธรรมโอวาทหลายเรื่อง ขอยกตัวอย่างเรื่อง ของเก่าปกปิดความจริงที่ท่านได้กล่าวไว้ว่าการพิจารณาต้องน้อมเข้ามาสู่ภายใน พิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริง เมื่อรู้แจ้งเห็นจริงแล้วมันก็วางเองครูบายาปู่มั่นท่านว่าเหตุก็ของเก่านี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าของเก่า ของเก่านี่แหละ มันบังของจริงอยู่มันจึงไม่รู้ ถ้ารู้ว่าเป็นของเก่ามันก็ไม่ต้องไปคุย มีแต่ของเก่าทั้งนั้นตาหูจมูกลิ้นกายก็ของเก่าเวลามาปฏิบัติภาวนาก็พิจารณาอันนี้แหละให้มันรู้แจ้งเห็นจริง ให้มันรู้แจ้งออกมาจากภายในมันจึงไปนิพพานได้ นิพพานมันหมักอยู่ในของสกปรกนี่ มันจึงไม่เห็น พลิกของสกปรกออกดูให้เห็นแจ้ง นักปราชญ์ท่านไม่ละความเพียรเอาอยู่อย่างนั้นแหละเอาจนรู้จริงรู้แจ้ง ทีนี้มันไม่มาเล่นกับก้อนสกปรกนี้อีก พิจารณาไป พิจารณาเอาให้นิพพานใสอยู่ภายในนี่ให้มันอ้อนี่เอง ถ้ามันไม่อ้อหนาเอาให้มันถึงอ้อจึงใช้ได้ ครั้นถึงอ้อแล้วสติก็ดีถ้ามันยังไม่ถึงแล้วเต็มที่สังขารตัวนี้พิจารณาให้มันรู้แจ้งเห็นจริงในของสกปรกเหล่านี้แหละ ครั้นรู้แจ้งเข้ารู้แจ้งเข้ามันก็เป็นผู้รู้พระนิพพานเท่านั้น จำหลักให้แม่นๆมันไม่ไปที่ไหนละ พระนิพพานครั้นเห็นนิพพานได้แล้วมันจึงเบื่อโลก เวลาทำก็เอาอยู่นี่แหละใครจะว่าไปที่ไหนก็ตามเขาละอันนี้แหละทำความเบื่อหน่ายกับอันนี้แหละทั้งก้อนนี่แหละ นักปฏิบัติต้องพิจารณาอยู่นี่แหละชี้เข้าไปที่ผมขนเล็บ ฟันหนังเนื้อให้พิจารณากายพิจารณาใจ ให้เห็นให้เกิดความเบื่อหน่ายการต่อสู้กามกิเลสเป็นสงครามอันยิ่งใหญ่ กามกิเลสนี้ร้ายมากมันมาทุกทิศทุกทาง หากพิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริงก็ถอนได้ กามกิเลสนี้แหละเป็นบ่อเกิดแห่งการฆ่ากันตายชิงดีชิงเด่น กิเลสตัวเดียวทำให้มีการต่อสู้แย่งชิงกันทั้งความรักความชังจะเกิดขึ้นในจิตใจก็เพราะกาม นักปฏิบัติต้องเอาให้หนักกว่าธรรมดาทำใจของตนให้แน่วแน่มันจะไปสงสัยที่ไหนก็ของเก่าปรุงแต่งขึ้นเป็นความพอใจไม่พอใจมันเกิดมันดับอยู่นี่ไม่รู้เท่าทันมันถ้ารู้เท่าทันมันก็ดับไป ถ้าจี้มันอยู่อย่างนี้มันก็ค่อยลดกำลังไปตัดอดีตอนาคตลงให้หมด จิตดิ่งอยู่ในปัจจุบันรู้ในปัจจุบันละในปัจจุบันทำในปัจจุบันแจ้งอยู่ในปัจจุบัน หลวงปู่แหวนมีโรคประจำตัวคือเป็นแผลเรื้อรังที่ก้นกบยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตร มีอาการคัน ถ้าเกิดอักเสบก็จะเจ็บปวดมาก และอีกโรคหนึ่งคือเป็นต้อกระจกในตาด้านซ้าย เป็นต้อหินที่ในตาด้านขวา หมอได้เข้าไปรักษาเป็นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งรักษาแล้วสุขภาพก็แข็งแรงขึ้น แต่แล้วถัดมาอีกหนึ่งปี คือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ร่างกายของท่านเริ่มซูบผอมมีอาการอ่อนเพลียฉันอาหารได้น้อยเกิดตะคริวบ่อยๆที่ขาทั้งสอง อาการของหลวงปู่แหวนเป็นดังนี้เรื่อยมาจนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ สุขภาพของท่านทรุดโทรมมาก ซูบผอมลงเรื่อยๆมีอาการเหนื่อยอ่อน ครั้งหนึ่งท่านวิงเวียนศีรษะถึงกับเซล้มลงในขณะครองผ้าจีวร วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งเป็นวันที่ทางวัดจัดงานผูกพัทธสีมา ท่านเจ็บบั้นเอวและกระดูกสันหลังจนลุกขึ้นมาไม่ได้ต้องนอนอยู่กับที่รักษาอยู่เดือนหนึ่งอาการก็ทุเลาสามารถเดินได้บ้าง แต่เนื่องจากหลวงปู่อายุมากแล้วท่านจึงอาพาธมาโดยตลอด คณะแพทย์ก็คอยให้การรักษาเป็นอย่างดี จนกระทั่งวันอังคารที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีหลวงปู่แหวนก็ได้ละร่างไปด้วยอาการสงบสิริรวมอายุได้ เก้าสิบแปด ปี และทั้งหมดนี้คือประวัติของ หลวงปู่แหวนสุจิณโณแห่งวัดดอยแม่ปั๋งจังหวัดเชียงใหม่ ที่รายการสองยามนำมาจากอมตะพระอริยสงฆ์โดยองค์อาจราชพฤกษ์ และขออำนาจแห่งพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ได้โปรดคุ้มครองผู้ติดตามรายการสองยามให้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ